Good evening ครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะพาทุกคนนะครับมาที่ครัวภูรินะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนจะได้ดูวิธีการทำน้ำผลไม้นะครับ ซึ่งกินทุกวันจะทำให้สุขภาพผิวหน้าของเรานะครับ สดใสและก็แข็งแรงนะครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับ เอาฝรั่งนะครับ เอามาหั่นเป็นซี่ๆนะครับ แล้วใช้เครื่องแยกกากผลไม้อันนี้เลยนะครับ แต่เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ เราก็แยกกากผลไม้แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังทำน้ำมะเขือเทศกินกันครับ พอมันปั่นออกมาครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเอาฝรั่งครับใส่ลงไปเพื่อผสมกันนะครับเพราะเขาบอกว่าฝรั่งมีวิตามินซีสูงมาก นี่ครับ ใหญ่เกินครับ ยัดลงไปครับ ปิดฝานิดหนึ่ง เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะออกมาเป็นน้ำให้เอาออกมากินได้เลยครับ ซึ่งมันก็อร่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราไปเอามีดมาครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินครับ ต้องหั่นให้มันเล็กลงนิดนึง เพราะว่าเวลาปั่นออกมาเสร็จแล้วปุ๊บมันจะทำให้ อันนี้ได้เลย ถามว่าทำไมต้องไม่กินฝรั่งทั้งลูกครับ จริงๆ เราเป็นคนชอบกินฝรั่งทั้งลูกเหมือนกันครับ แต่ว่าดัดฟันครับ มันเลยทำให้กินฝรั่งไม่ค่อยได้ วิธีง่าย ๆ ก็ทำเพื่อผิวที่สวยงามครับ นี่ครับหั่นให้มันเล็กๆก่อนเลย เสร็จแล้วครับ เราก็ใส่ลงไป ง่ายนิดเดียวครับ ปั่นไปทีเดียวเลยครับ ทั้งเม็ดไม่ต้องคิดอะไรครับ ตอนนี้นะครับ ฝรั่งก็ราคาแพงมากเลยครับ ตกโลละ35 บาท แต่ก็เพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงของพวกเราครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องกินตลอดเวลาครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นน้ำฝรั่งผสมน้ำมะเขือเทศแสนจะอร่อย นี่ครับคือกากของมันครับ ออกมาเป็นแท่งๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มน้ำผลไม้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน